ตลาดคริปโตเนี่ยยังคงตึงเครียดหนักต่อไปนะครับหลังจากที่เว็บเทรดชื่อดังตัว Binance เนี่ยเริ่มมีประเด็นที่ร้อนแรงแล้ว ผู้คนเทขายนะครับตัวเหรียญของเขารวมถึงถอนเงินออกอย่างมากมายอีกด้วย เกิดอะไรขึ้นจะไปรอดไหมจะซ้ำรอย FTX หรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ คุณอยู่กับช่อง Digital Asset Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตครับ ในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของตลาดคริปโตนะครับ เพราะต้องยอมรับว่าในก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกว่าโดนมาอ่วมนะฮะ ตั้งแต่โดน Terra Luna สถาบันคริปโต อย่างเช่น Celsius Babel ก็ล้มเลยในนาด FTX Alameda Research นะครับก็เป็นยักษ์ใหญ่ล่าสุดที่ล้มไป และปัจจุบันนี้ฮะดูเหมือนจะมาถึงคิวของทาง Binance แล้วหรือเปล่าครับ มีคำพูดหนึ่งนะครับที่เล่นทีจริงเขาบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ย Binance เกิดล่มสลายลงไปเหมือนกับ FTX นะฮะตลาดคริปโตจะถดถอยกลับเข้าสู่ยุคหินอย่างแน่นอน เพราะ Ecosystem ของ Binance เนี่ยมันผูกพันกันไปเยอะมากๆนะครับโปรเจกต์ลงโปรเจกต์ลูกอะไรอ่ะเพียบไปหมดเลย อีกทั้งพวกเขาเนี่ยเป็นเว็บเทรดอันดับหนึ่งของโลกที่มีร่วมเทรดนะครับแซงอันดับ 2 ประมาณ 9 เท่า นั้นข่าวนี้เนี่ยถือว่าสะเทือนตลาดคริปโต หรือว่านักเทรดคริปโตทั่วโลกเลยทีเดียวครับ ลองดูกันดีกว่าว่าคร่าวๆเนี่ยนะครับมีประเด็นอะไรบ้าง ประเด็นแรกนะครับสำนักข่าวชื่อดังอย่างเช่นรอยเตอร์เนี่ยได้ออกมาแฉด้วยนะว่ากระทรวงยุติธรรมของสหรัฐนะครับเตรียมสืบสวนทาง Binance นะฮะเกี่ยวกับการสมรู้ร่วมคิดนะครับในการฟอกเงินนั่นเองนะถ้าโดนจริงๆ Binance หรือคุณซีซี่เนี่ยจะต้องเข้าคุกด้วยครับซึ่งเอาทีละประเด็นก่อนนะครับก็คือคุณซีซี่เนี่ยเจ้าของ Binance เนี่ยนะครับเขาเองเนี่ยโดนเรียกมาหลายครั้งแล้วโดนตรวจสอบโดนอะไรเกี่ยวกับพวกนี้เนี่ยมาอย่างช้านานถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับซึ่งตัวเขาเองเนี่ยได้มาทวีตตอบโต้ด้วยนะว่าข้อกล่าวหาที่ทางรอยเตอร์ว่าเนี่ยนะครับไม่เป็นความจริงเลยฮะพวกเขาเนี่ยมีทีมกฎหมายที่เข้มแข็ง อีกทั้งพวกเขาเนี่ยนะครับยังยินดีในการดำเนินรอยตามแนวทางที่ว่าเอาไว้เนี่ยนะก็คือจะต่อต้านการฟอกเงินนะครับอย่างสิ้นซากครับฟังดูเหมือนจะไม่มีอะไรดูเหมือนจะจบด้วยดีเหมือนทุกๆ ครั้งถูกไหมฮะแต่ก็ต้องอย่าลืมว่าคนในโลกคริปโตเนี่ยเจ็บช้ำมาเยอะนะครับ FTX ที่ว่าแน่ๆที่ว่าแข็งๆเชื่อใจแซมเศรษฐีใจบุญก็ยังมาล้มมาลายหายไปต่อหน้าเลยทำให้คนหลายคนสูญเสียเงินนับล้านดอลลาร์แม้กระทั่งเศรษฐีชื่อดังต่างๆนาก็โดนไปด้วยนะครับคำถามว่า Binance เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโดนไหมจะโดนหางเลขไปด้วยไหมความจริงมันก็เป็นไปได้ ถ้าเรามองในอดีตนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเช่นวิกฤตเศรษฐกิจในปี 2008 เนี่ยพอมันมีจุด crack หนึ่งแบงก์หนึ่งเริ่มล้มแบงก์อื่นเริ่มค่อยๆทยอยล้มตามนะครับเหมือนเราเกิดเคสที่ตัว Terra ถูกไหมฮะลามมายังกลุ่มคริปโตแบงก์ครับที่สถาบันการฝากเกี่ยวกับโลกคริปโต แล้วก็ลุกลามมายัง FTX ที่เราเห็นนั้น Binance เนี่ยก็จะโดนเพ่งเล็ง หรือไม่นะครับการล้มสลายของตัวก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะกระทบพวกเขาไม่มากก็น้อยครับถึงแม้ทาง Binance หรือคุณซีซี่นี่นะครับออกมาชี้แจงกันต่างๆนานาแต่ดูเหมือนคนก็ยังไม่เชื่อนะสังเกตได้จากตัวเหรียญ BNB นะครับ Binance ของพวกเขาเนี่ยร่วงวันเดียวเกือบ 8% เลยทีเดียวและมากไปกว่านั้นนะครับนอกจากจะโดนเทขายเหรียญอย่างยับยุยี่แล้วเนี่ยในฝั่งของตัวกระดานเทรด Exchange ของพวกเขายังโดนแห่ถอนเงินมากครับโดยที่ 12 ธันวาเนี่ยนะครับโดนถอนเงินไปกว่า 900 ล้านเหรียญ และเมื่อวานนะครับวันที่ 13 ธันวาเนี่ยก็โดนไปอีก 1.9 billion นะครับรวม 2 วันเนี่ยเกือบจะ 3,000 ล้านแล้วฮะซึ่งมองจากตัวเลขประมาณ 3 billion ตรงนี้นี่นะครับจะเห็นภาพเลยว่าตลาดเนี่ย panic อย่างหนักนะแบบว่าให้เทเดี๋ยวเทขายเดี๋ยวถอนช้าเนี่ยจะจ่ายรอบวงซะอย่างนี้ และยังไม่พอนะครับยังมีประเด็นเรื่องของตัวเหรียญ stablecoin USDC อีกด้วย นั่นก็คือตัวการเทรด Binance นะครับทำการงดระงับการถอน stablecoin USDC ออกมาทำให้หลายคนเนี่ยก็ยิ่ง panic หนักเข้าไปใหญ่ แต่ก็มีคำแก้ตัวนะครับหรือว่าเหตุผลเนี่ยที่ค่อนข้างเชื่อถือได้พอสมควร โดยทาง Binance ออกมาบอกนะครับว่า USDC เนี่ยเป็นเหรียญที่มีเรื่องของความคอขวดครับการจะแปลงสกุลเงินแต่ละทีเนี่ยมันต้องติดปัญหาตรงนี้เล็กน้อย ต้องผ่านธนาคารในสหรัฐอเมริกามีเวลาเปิดมีเวลาปิด ดังนั้นเนี่ยการถอนมากๆในเวลาอันสั้นจึงมีการติดขัดนะครับ ส่วนเหรียญอื่นๆเนี่ยอยากถอนก็ถอนไปเลยฮะไม่มีปัญหาครับ ซึ่งในฝั่งของคุณซีซี่เองนะครับก็ไม่ได้แสดงความกังวลหรือว่ายีระอะไรกับการถูกถอนกว่า 3 billion นะฮะบอกว่าจะถอนได้ก็ถอนมาเลย ไม่ได้สร้างความกังวลอะไรกับผมไม่ได้นิดเดียวนะก็เรียกว่าแสดงความแข็งแกร่งไม่ไหวติงนะครับท่ามกลางการ panic ขายขนาดนี้ครับหากเพื่อนๆคิดว่าประเด็นนี้มันจบแล้วนะครับต้องบอกเลยว่ายังไม่จบนะมีประเด็นเรื่องของ proof of reserve อีกด้วยครับต้องบอก proof of reserve เนี่ยนะครับบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยนะแล้วก็มีประเด็นที่นอกๆในๆอยู่พอสมควรนะครับและคนหนึ่งที่ออกมาขยี้ประเด็นนี้นะครับนั่นคือคนเจสซี่โพเวลนั่นเองนั่นคือผู้ก่อตั้ง Kraken นะเว็บเทรดอันดับท็อปของโลกครับโดยเขาออกมาให้ความเห็นนะครับว่าการที่ Binance เนี่ยได้ออกตัว report เกี่ยวกับ proof of reserve ออกมาตรงนี้เนี่ยแสดงเห็นถึง red flag ครับ red flag ก็คือเหมือนธงแดงเป็นสัญญาณที่อันตรายแล้วนั่นเอง ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ทาง CEO Kraken ที่ออกมา mention ถึงนะครับในฝั่งของอดีต SEC หรือว่าอดีตกลตสหรัฐเนี่ยนะฮะได้ออกมาพูดอีกด้วยว่าตัว audit ของ Proof of Reserve ของ Binance เนี่ยนะฮะมันดูเหมือนจะมีสัญญาณอันตรายจริงๆครับขอบอกแบบนี้ก่อนนะครับหลักๆเนี่ยมันคือการเอาเอกสารการ audit นะฮะหรือว่าการตรวจสอบเนี่ยเป็นการพิสูจน์ความมีอยู่จริงของทรัพย์สินต่างๆนานาถูกไหมครับแต่ไส้ในเนี่ยมันบ่งบอกว่ามันมีหลักประกันที่เป็น collateral มากกว่าแถมยังมีการวางหลักประกันมากถึง 97% เลยทีเดียว ซึ่งคุณเจสซี่โพเวลเนี่ยนะครับก็มีการไฮไลท์ข้อความที่มันดูงงๆชอบกลอะไรแบบนั้นและอีกประเด็นหนึ่งนะครับแทนที่การ audit หรือการตรวจสอบครั้งนี้เนี่ยจะเพิ่มความโปร่งใสนะแต่มันกลับเพิ่มความงุนงงมากกว่านะฮะว่า Binance เนี่ยมีวงจรในการเคลื่อนย้ายทรัพย์สินอย่างไร โดยเฉพาะระหว่าง Exchange และก็ Chain BNB ของพวกเขานี่เอง หรือพูดอีกแง่หนึ่งง่ายๆนะครับนั่นคือความซับซ้อนของตัว Proof of Reserve อันนี้มันทำให้คนภายนอกเนี่ยไม่สามารถเข้าใจได้เลยว่าโครงสร้างทางการเงินมันซับซ้อนมากแค่ไหน มีการวางหลักประกันนะครับการกู้เงิน และถ้าเกิดการถอนเงินอย่างฉับพลันเนี่ยก็ไม่ทราบได้เลยว่าจะมีเงินสดหมุนมาจ่ายคืนได้หรือเปล่าด้วยนะครับก็รวมเหมือนกับว่าไอ้ตัวหลักประกันที่มีอยู่เนี่ยมันมีความซับซ้อนเกินไปมีการวางเป็นค้ำมีการกู้ ซึ่งหากดูเรื่องของมูลค่าราคาเนี่ยโอเคอาจจะโอเคมีอยู่จริงนะฮะแต่ถ้าเกิดการถอนจริงๆเนี่ยมันอาจจะเอาออกมาไม่ทันครับซึ่งก็ต้องดูต่อไปว่ามันนั้นจะเอาชนะวิกฤตครั้งนี้ความเชื่อมั่นครั้งนี้ได้หรือเปล่านะครับแต่ก็ยังไงก็แล้วแต่นะฮะคุณคาร์ลมหาเศรษฐีคนหนึ่งนะครับได้ออกมาทวีตด้วยนะครับว่าถ้า Binance พังลงไปนะพวกเราก็ชิบหายกันหมดนะครับแหมก็ว่ากันไปนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยเป็นวิกฤตของความเชื่อใจ ของตัวศูนย์กลาง Centralized Exchange จริงๆทำให้ฝั่งของคน Decentralized นะครับอย่างเช่นทาง DeFi หรือทาง Bitcoin เองก็ตาม ก็ดูเหมือนว่าจะมีคำพูดในใจว่ากูบอกมึงแล้วอะไรแบบนี้นะครับ และล่าสุดนะครับตัวเหรียญ BNB เนี่ยก็เรียกว่าร่วงยับเลยนะท่ามกลางการดีดสวนตลาดของคริปโตทั้งหมดครับทำให้เหรียญ BNB เนี่ยเมื่อเทียบกับตัว Bitcoin นะครับก็ร่วงลงอย่างชัดเจนแบบหัวปักเลยนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ย BNB ดูเหมือนจะ perform นะได้ดีกว่า Bitcoin ซะด้วยซ้ำแบบว่าคนก็เชื่อใจนะครับแต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ความเชื่อใจของผู้คนก็หายเป็นฉับพลันทันทียังต้องพิสูจน์ตัวเองกันต่อไปนะครับว่าในโลกคริปโตแล้วเนี่ยนะความเชื่อใจหรือว่าความไม่ต้องเชื่อใจกันเป็นสิ่งที่ดีกว่ากันและตลาดจะเลือกอะไรนะครับก่อนจะรู้เนี่ยก็ต้องเรียนรู้กันอีกนานก็ต้องเจ็บกันอีกเยอะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Digital Asset Live ด้วยนะครับนี่ก็กลับมาทำช่องนี้แล้วนะฮะเพราะว่า Bitcoin อาจจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ยก็ลองดูกันครับถ้าเพื่อนชอบฟังผมเล่าเรื่องคริปโตหรือว่าในช่วง Digital Asset เนี่ยนะครับกดไลค์เอาไว้นะฮะแล้วก็ใครอยากจะสนับสนุนช่องนี้เนี่ยก็กดในกาแฟข้างล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนครับมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงวิกฤตของ Binance นะครับเรียกว่าเป็นวิกฤตล่าสุดเลยก็ว่าได้หลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวของ FTX นะครับ Celsius BlockFi Babel แล้วก็ตัว Luna Terra นั่นเองครับซึ่งครั้งนี้มี 2 ประเด็นใหญ่ๆที่เขากังวลกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของการที่ทางคุณซีซี่เนี่ยครับทาง Binance เนี่ยเกี่ยวกับการฟอกเงินหรือเปล่าซึ่งถูกอ้างอิงจากสำนักข่าวรอยเตอร์สำนักข่าวดังระดับโลกเลยนะครับก็เรียกว่าอาจจะมีมวลก็ได้และประเด็นเรื่องที่2นั่นก็คือเรื่องของ proof of reserve นะครับการตรวจสอบของพวกเขาเนี่ยดูเหมือนจะมีความระแคะระคายของชุมชนคริปโตที่มองว่าอันนี้เนี่ยมันปลอดภัยจริงๆหรือเปล่าแทนที่จะสร้างความโปร่งใสแต่สร้างความกังวลให้มากขึ้นนั่นเองครับเอาประเด็นแรกนะครับก็เรียกว่าโดนบ่อยนะครับเรื่องของการเรียกไปตรวจสอบว่าเกี่ยวกับฟอกเงินเนี่ยทาง Binance ทางคุณซีซี่ออกมาบอกว่าให้มั่นใจทีมกฎหมายแข็งแรงไม่ยุ่งเกี่ยวกับฟอกเงินแน่นอนแต่เหมือนคนก็ไม่เชื่อนะครับก็เรียกว่าเทตัวเหรียญออกมาอย่างยับนะฮะร่วงประมาณเกือบ 10% ทั้งเนี่ยการเทรดของพวกเขาก็โดนถอนเงินออกมากว่า 3,000 ล้านด้วยครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับคุณซีซี่เนี่ยก็ไม่ได้แสดงความยีระอะไรแบบว่าจะถอนก็ถอนมาผมก็ชิวๆไม่ได้กังวลอะไรเพราะเราเนี่ยมีเงินพออยู่แล้วนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีเรื่องประเด็นของ USDC ด้วยนะครับ Stablecoin นะที่แบบระงับการถอนโดย Binance นะฮะผู้คนก็ยิ่งตื่นเต้น panic กันใหญ่เลยแต่ว่าก็มีเหตุผลรองรับว่าแหมไอเหรียญตัวนี้เนี่ย Stablecoin ตัวนี้เนี่ยมันต้องอ้างอิงการเปิดปิดของธนาคารสหรัฐด้วยมันก็เลยเวลาถอนเนี่ยก็ติดขัดกันนิดนึงนะครับแต่ว่าเหรียญอื่นถอนได้เลยฮะอันนี้คือประเด็นแรกนะครับคนก็ยังหวาดกลัวเทเหรียญกันยับถูกไหมแต่มีอีกประเด็นหนึ่งที่กังวลไม่แพ้กันนะครับว่าคนที่ออกมาพูดเนี่ยก็คือทาง founder นะผู้ก่อตั้งตัว Kraken เว็บเทรดชื่อดังนะครับรวมถึงอดีต regulator อดีตกลตของสหรัฐอเมริกาด้วยเขาได้ออกมา mention ประเด็นถึง proof of reserve ที่ทาง Binance เนี่ยแสดงการพิสูจน์ออกมาว่ามีความงงงวยมีความซับซ้อนนะครับแล้วก็ดูไม่ได้โปร่งใสเขายังกังวลด้วยว่ามีการค้ำประกันความหลักประกันค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นถ้าเกิดถอนเงินอย่างฉับพลันเนี่ยแหมจะมีเงินมาจ่ายหรือเปล่าครับจึงก็บอกว่านี่คือ red flag นะฮะก็คือธงแดงเป็นสัญญาณเตือนภัยกันเลยครับซึ่งต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะผ่านวิกฤตนี้ได้หรือเปล่าหรือว่าจะโดนไปพร้อมกันแต่ถ้าโดนจริงๆนะครับอย่างที่คุณเขาบอกนะเศรษฐีคริปโตบอกว่าพวกเราจะชิบหายกันหมดนะฮะโอเคคุณคิดว่าไงบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ